สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้สาวแหล่พาพี่น้องมาเก็บหมากไม้อีกแล้วจ้าพี่น้องโอ้พอดี ตัดดังนะจ้าพี่น้องวันนี้มาทั้งครอบครัวเนาะพี่เนยก็มาเนาะ วิดาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอดาสวัสดีค่ะ
มาเวน
เมื่อนี้มีผู้ช่วยหลายนะจ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
พูดน้องเอดาก็พอไปแล้วอุ้ยสาวแหล่เลยสิลบ วันนี้พี่เนยก็มานะคะวันนี้พี่เนยไม่ได้ไปเล่นกับเพื่อนนะคะ น่าอยากกินทุเรียนจ้ะพี่น้อง น่าอยากกินทุเรียนแม่ก็เลยว่าก็อยากกินทุเรียนก็คือมาเก็บหมากไม้ซอยแม่ <laughs> น่าก็เลยมาแต่ว่าปกติน่าก็มาอยู่จ้ะพี่น้องคือว่าเอ่อน่าจะมาเก็บหมากบลูเบอร์รี่เนาะน่าสิบ่ค่อยมาเก็บหมากหมูเตะเพราะว่ามันต้องได้ย่างแต่อีกอย่างหนึงมันเก็บได้ทีละหน่วย วันนี้เจอบลูเบอร์รี่ก็จะเก็บนะคะแต่ว่าก่อนอื่นไปเอาผลไม้ที่ราคาแพงให้มันครบยี่สิบโลตามออเดอร์เขาเจ้าก่อนเนาะ ไปเลยจ้า พี่เนยกับพ่อน้องเอลิน่าลืมเปลี่ยนรองเท้าบูทจ้ะพี่น้องแต่พากันกลับไปเปลี่ยนรองเท้าบูท ก่อนที่จะ สาวแหล่สิลงไปสาวแหล่ไปเก็บหมากบลูเบอร์รี่กินก่อนพี่น้องโอ้ย หมากบลูเบอร์รี่ก็ดกดก สาวแหล่หันบ่มีเวลาเก็บพี่น้อง ค่ายากเก็บไปแต่ หมากโบเตะ เอฟ ซี ถามว่าสาวแหล่เวลาขายขายจังได ขายได้เน็ตจ้ะขายได้แอปเอ่อฟินแอนโนเนาะโอ้ยตันดัก อืม มีแต่หน่วยใหญ่ นี่คือว่าเขาสุกเต็มที่เลยนะจ๊ะพี่น้อง สุกเต็มที่เขาก็จะหวาน อมเปรี้ยวเนาะเปรี้ยวอมหวาน ฮะ บ่บ่มาเบิดครอบครัวเลยพี่น้องมื้อนี้ พี่ได้เอาอ่าแนวตักแนวตักบลูเบอร์รี่กับถังมานำเนาะพี่น้องเพราะว่าหมากบลูเบอร์รี่ดกแล้วก็หน่วยใหญ่คักเอาถามก่อนสิเก็บหมากบลูเบอร์รี่หรือหมากหมดเด้
Vet ikke.
เอา
Kanskje begge.
เก็บทั้งสองอย่างเลย
Ja.
<coughs> เอลิน่าอ่าสาวแหล่ก็สิไปเก็บก็เด้อจ้ะพี่น้องก็สิให้พ่อน้องเอน่ากับน้องเอน่าเก็บหมากบลูเบอร์รี่ถ่ายอยู่นี่เนาะพี่น้องน่าอีหล่ากินขนมอีหล่าต้องเฮ็ดงานมื้อนี้บ่จังได๋ <laughs> บ่ว่าซั่นนางว่า <laughs> มาเก็บหมากบลูเบอร์รี่เลย
Ja.
<laughs> แม่นลูกญาติกันนั่นเด้หน่วยหนึงพุ่นน่ะ
Det der, nei. Der er den.
Hvor da?
Det treet der.
Oi, ja, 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 med, ja.
Du må.
พี่เนยที่นางเก็บน่ะสาวแหล่บ่ได้เอานำเด้อจ้ะคือว่าเอ่อนางเก็บได้เท่าใดก็ให้นางเลยเนาะนางเก็บได้จักโลก็กลับไปฮอดบ้านก็สิชั่งกิโลเนาะพี่น้องชั่งกิโลแล้วก็ให้นางไปเลย หารายได้ตอนปิดเทอมแต่ว่าแม่ก็สิขายให้เนาะด้วยถ้าได้สุกก็หลายจ้ะพี่น้องโอ้เห็ดแดงก็หลายจ้ะพี่น้องแต่สาวแล้วบ่มีเวลาเก็บเนาะเห็ดแดงก็เยอะหมากไม้ก็หลาย <laughs> น้องเอน่าเก็บซอยพี่เนยเด้อจ้ะ <laughs> อย่าน้ำกลนเขาเตะต่อยเนยหลายบ่ทางนั้น <laughs> แม่ไปเก็บน้ำบ่ <laughs> เอฟซีถามสาวแหล่เจ้าบ่ปวดหลังบ่ปวดจ้าพี่น้องปวดอยู่เนาะเพราะว่ามันต้องได้ก้มๆเงยๆคือดำหน้าแหละจ้ะพี่น้องคือดำหน้าเลยแต่ก็อดเอาจ้ะเพราะว่าหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเนาะพี่น้องโอ้พี่น้องสาวแหล่อยากเก็บเห็ดเนี่ย
จับได้บ่มันตายเบื่อบ่
ได้มันเป็นเห็ดบ่เห็ดแดง
ลูกต้องเก็บตรงไหนเนี่ย ลูกต้องข้างบนอะไรข้างล่าง
พูดนะพี่น้องโอ้สาวแหล่อยากเก็บนี่แต่ว่า
เสียเสียบ่ตัน Look at this. Det regner.
อืม
It's raining.
เอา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 เขาเสียบไปคือเก่าคันเฮามาเก็บเขาไปกินเสียบไว้
เอา
ไป ย่างต่อ โอ้สิได้โลนึงแหละคุณเธอ
เสีย
ไว้ไว้เอาไม้ออกไม้บ่ได้เด้นั่นสร้างไม้นำบ่ได้
เอ้ยมันไม่แมงเนอะ ไม่เอ็นดริก
ไปย่างต่อ
แม่เบิ่งอันนั้นกินได้ปะ
กินได้อันนั้นเห็ดแดงแซ่บคือหยังนี่
แป๊บนึงลูกขออันนั้นมา
พากันย่างเก็บหมากอ่าโมเต้หรือว่าคาวสเบอร์รี่เสร็จแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เลยจะเก็บหมากบลูเบอร์รี่สักบึดนึงหลังจากนั้นซะแล้วค่อยสิไปหาเลาะเบิ่งป่าใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง
หนึ่ง
ที่เก็บน่ะบ่แม่นหยังดอกพี่น้องหมากบลูเบอร์รี่มันดก <laughs> ก็เลยสิตักเอา
เพลินเดี๋ยว
วันนี้มีตากล้องให้ โอ้ยวันนี้คือดกแท้เลย
ตรงนั้นน้ำหน่อย ไม่ได้ขายยัง
แม่ได้เก็บอยู่
อืมอันที่แม่เก็บมา
เออเกิดจานคนสั่งยี่สิบโล แต่ว่าถ้าได้ฮอดยี่สิบโลอยู่ หมากหมดเต้
ยี่สิบโลก็ได้หลายอยู่ด้วยล่ะ มันไม่ต้องเก็บเลย
ไม่ว่าแม่บ่มีเวลาเก็บฮอดหมากบลูเบอร์รี่
ไม่ใช่
เพราะว่าแม่สิเก็บหมากไม้ที่มันแพงกว่าเบ่เบิ่งแม่เก็บเบิ่งดีกัน โอ้ตันดังพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่ได้เก็บขายเด้อจ้ะพี่น้องคือว่า เก็บไปกินก่อน <laughs> เพราะว่าสาวแหล่สิเน้นเอาอ่ะ หมากโมเต้ที่ราคาแพงกว่าเนาะพี่น้อง แม่เห็นทางไหนมาด้วยไงที่เฮาย่างไก่เมื่อกี้
อันนี้มันตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นไม่ไงเนี่ย
นี่เด้ เพราะว่าคันเฮา เก็บหมากโบเต้เสร็จแล้วคันเฮาสิเก็บหมากบลูเบอร์รี่เฮาต้อง โพสต์ลง Finn โนแล้วก็คันมีคนสั่ง
เขาก็ค่อยมาเก็บ บอก
เฮาสิบ่มีเวลาเก็บหมากโมเต้แล้วเฮาต้องเอา ทีละอย่างก่อน
อืม
แม่ก็เลยบ่โพสต์ลง แต่ว่าก็มีลูกค้าปีที่แล้วเพิ่นถามอยู่ หมากบลูเบอร์รี่แม่เลยบอกว่า ถ้าได้สุกเต็มที่
อืม
ปะปะ
โอ้โอ้ยลูกกี่ลง แม่มันมันไหลด้วยนะ
ได้เอาไว้ก่อนไปหาไปเก็บหมากไว้ตัวนี้สาวแหล่ให้น้องเอลิให้พี่เนยนั่งอยู่ในรถกับน้องเอลิน่าเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าฝนตกลิ้นเนาะ แต่กาอีกอย่างหนึ่ง น้องเอน่าหลับจ้ะ ก็เลยให้พี่เนยนั่งอยู่กับน้องสาวแหล่ก็เลยมาเก็บกับพ่อน้องเอน่า Ja, den er fin.
First one to look and so
Ja.
think was something similar.
ฝนตกลินฝนตกลิน ผมพี่เด้อได้อยู่ประมาณโลนึงอ่ะจ้ะพี่น้องพอน้องเอดาเรากะให้แล้วเนาะ สาเหลี่ยฟ้าเก็บก็ได้จ้ะพี่น้องฝนตก อืมพี่น้องพูดนะบลูเบอร์รี่กระดกหน่วยใหญ่นะ แต่หมดเวลาแล้วเพราะว่าพี่น้อยโทรมาบอกแล้วว่า ฝรั่งหน่อยตื่นละสาแหลกก็สิกลับไปรถกัน ก่อนเอ่อจะกลับบ้านนะจ๊ะพี่น้อง นี่คือเห็ดมันปูที่สาวแหลเห็นงวดกว่านี่เนาะ สาวแหลก็เลยว่าสิจงไว้ใหญ่บัดที่นี่มีคนมาเก็บก่อนแม่จ้ะพี่น้องสาวแหลก็เลยสิเก็บไปเลยเนาะ อุตส่าห์จงไว้ เก็บหมากโมเตเสร็จก็จะมาเก็บเห็ด เพราะว่าอ่าเป็นป้าอยู่ติดกันเด้อจ้ะบ่ไกลกันดอกน้อยสาวแหลก็สิเอาเด้อจ้ะเพราะว่ามีคนมาเก็บเอาแล้ว คุณน่ะห้อยเขามาเก็บเอา อืม อืมก็มีคนมาเก็บว่ะ เขาเก็บไปก่อนเราเลย ว่าสิเก็บไปแกงสิได้พ่อแกงบ่ล่ะพี่น้อง ก็อยู่กระเจ้ายังเหลือไว้ให้เฮาอยู่เนาะ มันดอกน้อยเพิ่นเลยบ่เอาพี่น้อง งั้นเราจงไว้ไม่ได้แล้ว เท่านี้ก็จะเก็บไปแกงแล้ว เพราะว่าเห็ดชนิดนี้คนนอสก็กินเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นยังมักกับเห็ดเอ่อ มันปูขาสวมแล้วก็ เห็ด เผิ่งหวาน ก็เจ้าก็กินเนาะ ยังบางคนยังเก็บไปขายเด้อจ้ะ เห็ดชนิดนี้เนาะ เคลียร์พี่น้องเราต้องเคลียร์
Down here too. Little bit.
เยอะ บ่ได้พ่อแกงกับพ่อออมเนาะพี่น้อง โอ้ พ่อได้หมกนี่พี่น้อง พ่อได้หมกได้ออมอยู่ เฮ็ดได้ซ้ำเนี่ยพี่น้องควรไปเก็บก้อนสาวแหล่เนาะเดี๋ยวสาวแหล่ไปเก็บผักอยู่สวนไปอ้อมกันพี่น้องสรุปแล้วคือไม่ได้แกงนะคะได้อ้อมเอา อันนั้นเก็บเข้าไปให้แม่ เดี๋ยวไปเก็บผักที่สวนกันเลยจ้า พี่น้อง ฟ้าครึ้มอีกแล้วฝนสิตกอีกแล้ว ฟ้าครึ้มฝนจะตกอีกแล้ว โอ้สาวแหล่บ่ได้มาเบิ่งสวนหลายมื้อแล้วพี่น้อง ของหมากแอปเปิ้ล แม่งเริ่มกินแล้ว คือหน่วยมักสีดาบ้านเฮาเนาะพี่น้อง อันนี้ หมากเชอรี่พี่น้อยมามาเด็ดกินเกือบซุมื้อจ้ะแต่ว่าสาวแหล่บ่ได้ลงมาเบิ่งสวนเนาะ มีแต่นางเนยมาเด็ดกิน เพราะว่าเขาเริ่มสุกแล้ว ดูผัก อืมสตรอเบอรี่กำลังแตก แหนง สาวแหล่ก็สิใส่ผักชีลาวจักหน่อยนึงเนาะพี่น้อง เมื่อใดว่างสาวแหล่จะเฮ็ดอ่า ขนมจีนกินอยู่พี่น้องผักชีกำลังงาม วันนี้จะทำเมนู นึ่งข้าวเหนียว แล้วก็ทอด กระดูกอ่อนเนาะพี่น้องแล้วก็ ปลาร้าสับ และอีกเมนูหนึ่งนั่นก็คือ อ่าอ่อมเห็ด สาวแหล่ข้างหม้อข้าวไว้ก็สิไปตัดขาเห็ดกันจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้าพี่น้องอาหารเย็นส่วนพ่อน้องเอน่าเราอิ่มแล้วเนาะ อันนี้ สิเอิ้นแกงก็ได้เอิ้นอ่อมก็ได้เนาะพี่น้องเพราะว่า สาวแหล่ใส่ ผักซี่น้ำ <laughs> แต่แกงนึงพอดีจ้ะแล้วก็ โอ๊ยควันเขากล้อง แล้วก็นี่ก็จะเป็นอ่าทอด กระดูกอ่อนหมูนะจ๊ะพี่น้องซี่โครงกระดูกอ่อนเนาะแล้วก็นี่ก็จะเป็นอ่าปลาร้าสับ แล้วก็ทอดปลาแห้ง และนี่ก็จะเป็นข้าวเหนียว มาแซ่บๆน้ำกันจ้ะพี่น้อง สาวแหล่ขออนุญาตกินข้าวก็ได้จ้ะพี่น้องเพราะว่ากินข้าวแล้วสิได้อาบน้ำเนาะสิได้พักผ่อน ก่อนจบคลิปนี้ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย